วันนี้ครูหนึ่งจะมาดีไซน์ผมให้กับมาดามแหม่มให้เหมือนกับตัวละครหลักในหนังดังเรื่อง The Devil Wears Prada ซึ่งเธอมีชื่อในเรื่องว่ามิแรนดา พรีสลีย์ครับ
I'm sorry, Miranda. I actually did confirm last night.
The tales of your incompetence.
มาดามแหม่มค่ะ มีอาชีพเป็นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้า เครื่องออกกำลังกาย อาหารสุขภาพ แล้วก็อาหารเสริมค่ะ และยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้พี่แหม่มกำลังเตรียมจะไป cast งานที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะคะ เลยอยากให้คุณหนึ่งออกแบบทรงผมที่ให้ดูเหมือนเป็นสาวมั่น แล้วก็เนี้ยบเฉียบทันสมัย แล้วก็ให้ตรงกับคอนเซปต์ของงานที่จะไป cast ค่ะ
มาดามแหม่มครับวันนี้ทรงผมที่ครูหนึ่งจะทำให้กับมาดามแหม่มนะครับมีชื่อว่า
ค่ะ
Classic Bob ครับซึ่งมันตรงกับตัวละครดังในหนังเรื่อง Devil Wears Prada ประมาณนี้เป็นเป็นคอนเซปต์ที่แม่แหม่มอยากได้พอดีนะครับ
โอ้สวยเท่มากเลยค่ะครูหนึ่ง ตรงตามคอนเซปต์ที่จะไป cast เลยค่ะ จัดไปเลยค่ะครูหนึ่ง เต็มคาราเบล
ยินดีครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำสีผมกันก่อนเลยนะครับโดยการที่เราจะทำสีผมขาวทั้งหมดให้เหมือนกับตัวละครในหนังเรื่องนี้นะครับข้อดีของการทำสีผมขาวในครั้งนี้นะครับจะทำให้ใบหน้าของมาดามแหม่มเนี่ยดูสดใสขึ้นแล้วก็ดูสว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดภาวะในการกังวลในเรื่องของผมขาวที่กำลังจะขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับมาดามแหม่มก่อนทำสีผมทุกครั้งเราควรป้องกันการระคายเคืองที่หนังศีรษะด้วยตัวป้องกันตัวนี้นะครับ คลึงครีมเบาๆนะครับให้ทั่วบริเวณผิวหนังศีรษะนะครับ แบ่งช่อบางๆนะครับค่อยๆใส่สีช่อบางๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้บอนเดอร์อันนี้ครับซึมเข้าไปสู่ทุกชั้นทุกเส้นของเส้นผมครับให้สังเกตการป้ายนะครับเราจะไม่โดนหนังศีรษะเลยเห็นไหมครับ หลังจากที่เราฟอกสีเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาเติมมิติให้กับเฉดผมขาวกันครับโดยการเริ่มสีผมที่อยู่ในเฉดเดียวกันแต่เป็นเบอร์ที่เข้มกว่าเล็กน้อยนะครับเติมไปที่โคนโดยใช้วิธีการบัด
โอ้โห นี่แค่ทำสียังไม่ได้ตัดนะเนี่ย สวยมากเลยค่ะคุณหนึ่ง พี่แหม่มชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมันจะสวยกว่านี้อีกนะครับมาดามแหม่มอันนี้เดี๋ยวเราจะตัดซอยกันต่อไปเลยนะครับ
ได้ค่ะ จัดไปเลยค่ะ
เราพูดถึงคำว่าบ๊อบคลาสสิกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแบ่ง pattern ของการตัดซอยก่อนครับ แบ่งตามลายนี้นะครับเราจะเรียงลายอันนี้นะครับให้เหมือนกับลักษณะของรูปใบโพธิ์ครับ ปึ๊บ ช่อแรกตัดฐานเชื่อมจากฐานบ๊อบเป็น layer ครับ วิธีการตัดเชื่อมนะครับ ดึงผมซ้ายขวามาอยู่ center ตรงกลางนะครับ เนื่องจากว่าผมของมาดามแหม่มสั้นอยู่แล้วนะครับ เราก็จะ trim กันเล็กน้อย ให้ดูสังเกตดูนะครับว่าเราวิธีการตัดแบบนี้เนี่ยเราจะดึงผมช่อด้านข้าง มาเชื่อมช่อตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับ ตัดตามไกด์เราจะได้ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะความทุยจะอยู่ช่วงด้านหลัง เราจะแต่ง layer เล็กน้อยนะครับ ด้วยกรรไกรฟันปลาซิกแซกครับ นับสามจังหวะนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สอง สาม เราจะมาเก็บขอบให้ได้เป็นผมบ๊อบ ต่อไปครับ เราจะเชื่อมออกมุมด้านข้างนะครับ ให้ดูนะครับเทคนิคอันนี้นะครับ วิธีการตัดก็คือจะใช้วิธีการดึงช่อมาเชื่อมช่อฐาน ทรงนี้จะช่วยในเรื่องแก้ปัญหารูปกะโหลกศีรษะที่มีปัญหาครับ บุบเว้าไม่ตรงสัดส่วน วอลลุ่มพวกนี้จะช่วยทำให้รูปหน้าดูสมบูรณ์มากขึ้นด้วยเนื้อผมที่พอดีครับ ให้สังเกตวิธีการตัดผมด้านข้างนะครับ ครูหนึ่งจะใช้วิธีการตัดผมด้านหลังใบหูนะครับทำ layer เก้าสิบ องศา เชื่อมดึงช่อมาเชื่อมตรงกลาง เราจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับทำ layer นะครับ วิธีการทำ layer ควรจะนับในใจด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ครับ เพื่อให้เกิดความ soft ของเส้นผมนะครับ ไกด์ของด้านหน้าของมาดามแหม่มสั้นอยู่แล้ว ครูจะใช้วิธีการตัดดูนะครับ เก็บปลายผมช่อที่หนึ่ง ช่อที่สอง โน้มไปหาช่อที่หนึ่งนะครับ ช่อที่สอง โน้มไปหาช่อที่หนึ่ง ช่อที่สาม โน้มไปหาช่อที่หนึ่งเหมือนกันครับ เราเวลาเราตัดแล้วเนี่ย โครงผมของเรานะครับ หวีทรงไหนก็สวยครับ แล้ววันนี้พี่แหม่มก็จะได้เป็นมิแรนด้านะครับเสร็จแล้วครับมาดามแหม่มเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยสวยถูกใจมากเลยค่ะ ประทับใจมาดามแหม่มมากเลยค่ะ แคสงานครั้งนี้มาดามแหม่มต้องได้แน่ค่ะ
เรามาดูกันนะครับว่ามาดามแหม่มจะเหมือนกับมิแรนดา พรีสลีย์ในหนังเรื่อง The Devil Wears Prada หรือเปล่านะครับ สวยมากครับมาดามแหม่ม
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครอยากจะทำทรงผมที่สวยเท่แบบมาดามแหม่ม แต่ไม่รู้ว่าจะทำทรงอะไร แนะนำให้ปรึกษาครูพี่หนึ่งได้ค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้จักมาดามแหม่มมากขึ้นนะครับโปรดติดตามช่องครับ
เฟซบุ๊ก มาดามแหม่มสวยค่ะ
ดีไซน์ทรงผมและสร้างบุคลิกที่โดดเด่นโปรดติดตามช่อง หนึ่ง คัดผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูดึงด้วยค่ะ